หลายคนสงสัยแม่นบ่จ้า ว่าต้มไข่ยางมะตูมกี่นาทีถึงจะได้เป๊ะนะจ้า มื้อนี้เฮามาลองต้มไข่ 5 นาที 6 นาที 7 นาที แล้วก็ 8 นาที แล้วมาเปรียบเทียบกันให้ชัดๆ ว่าแต่ละกี่นาทีต่างกันจั่งใดจ้า แล้วก็พร้อมบอกเทคนิคการต้มไข่ยางมะตูมให้ออกมาสวย บ่เละ แล้วก็บ่ดิบ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็มีเคล็ดลับเล็กน้อยนะจ๊ะ ไข่ที่ใช้ต้องเป็นไข่ที่อุณหภูมิห้อง จะได้สุกเสมอกันนะจ้า แล้วก็รอให้น้ำเดือดพล่านก่อน แล้วค่อยใส่ไข่ลงไปจ้า จับเวลาตั้งแต่วินาทีแรกที่เฮาใส่ไข่ลงไปจ้า พอต้มเสร็จก็ช็อกในน้ำเย็นทันที เพราะว่าจะซ่อยหยุดความร้อน แล้วก็ปอกง่ายจ้า ทีนี้ก็มาเบิ่งผลลัพธ์กันเลยจ้า ไข่ต้ม 6 นาที ไข่แดงเริ่มข้น เนื้อครีมเป็นตากินจ้า และไข่ต้ม 7 นาที ไข่แดงกึ่งสุก กึ่งยางมะตูม เหมาะกับคนที่บ่มักกินไข่ดิบเกิน ไข่ต้ม 8 นาที ไข่แดงเกือบสุก แต่ยังชุ่ม และบ่แข็งกระด้างจ้า และสุดท้าย ไข่ต้ม 5 นาที ไข่ขาวสุกนุ่ม ไข่แดงไหลเยิ้มเป็นลาวานะจ้า สรุปเลยจ้า ถ้ามักเยิ้มๆ ต้อง 5 นาที อยากได้ครีมๆ กำลังดี เลือก 6 นาที ถ้าอยากได้กึ่งสุก กึ่งยางมะตูม แนะนำ 7 นาที แต่ถ้าอยากได้เกือบสุก แต่ยังนุ่ม ก็คือ 8 นาทีนะจ้า